หลังจากพักยกกินข้าวแล้วพี่น้อง นายช่างเริ่มทำงาน เริ่มยกที่สอง ช่วงบ่ายๆพี่น้อง ตัดพอดีบ่ล่ะ สร้างพี่กับน้อง ทีมงานอะไรนี่ ทีมงานจากร้อยเอ็ดกับกาฬสินธุ์สุรินทร์ ไอ้ทีม ทีมละคน มันแอนสิบ่ได้เสริมอีกบ่ มันคืออ่อนแท้ มันสิยกได้อยู่บ่ เออที่จริงไอ้เฮียนเฮาเฮาน่าสิน่าสิเฮ็ดเอาประตูส่ำนี้ก็พอแล้ว ไปเฮ็ดโหอลังการงานสร้างเลย ประตูอยู่เฮียนเห็นบ่
เห็น
หนักหนักขนาดเลยเด่น
หนักนะเล็กหนัก
เออ โหเฮ็ดอย่างดีเลยว่าประตูเขาว่างเว้ย ที่จริงเอาเหล็กเหล็กส่ำนี้เฮ็ดก็ได้นี่ เดี๋ยวเฮ็ดกำแพงก่อนจั่งสิเอามาใส่กำแพง สิเฮ็ดเอาใหม่ สิเฮ็ดเอาเหล็กเอ่อ
ตัดไม้ให้สามเท่าไหร่น่ะ
น้อยๆส่ำนี้ล่ะ
สามมาเจ็ดครึ่งบ่ ใช้ได้แล้วเนาะ
ช่างทำเครนมาทำประตู ปกติแล้วก็สิเฮ็ดเครนพี่น้อง มารับจ็อบ รับจ็อบให้เสร็จก่อนสงกรานต์ น่าสิเสร็จอยู่ดอกมัน จับใส่พอดีกันมาบ่ เอามันคือช่องบ่ส่ำกัน
ตีมันได้ไหมอ่ะ
ต้องให้ช่องส่ำกัน โอ้เสียงฟ้าร้องแล้วพี่น้องเอ้ย
ไอ้ไหนมันอยู่คนละช่องอ่ะ เออ
เออนั่นแหละอันนึงหลุดอะเห็นบ่นั่น อันนั้นมันหลุด ตรงกลาง พอ
เห็นปะ
ผู้ใดสนใจติดต่อช่างได้เด้อพี่น้อง
เอาไปเจียนะเว้ย งั้นไป
ทำได้ทุกอย่าง
มาวัดก่อนเว้ยก่อน
ทำเครนทำประตู
กาเอาอย่างไร
เกี่ยวกับเหล็กพี่น้องเฮ็ดได้เบิด
มันพอตัดเจ็ดครึ่งครึ่ง
ตัดจากตัดเอาเหล็กบ่พอดี แดดช่วงบ่ายพี่น้อง แดดคักแดดแน่ ลูกเพิ่นก็นอนเฝ้าเห็นบ่นี่ ปีโป้ก็นอนเฝ้าพ่อเลยนะปีโป้ ปีโป้ก็นอนเฝ้าพ่อเลยลูกข่อยพี่น้องเอ้ย เด็กเป่าพัดลมอย่างดี นอนเฝ้าพ่อเฮ็ดงาน อืม แม่นคัก โอ้ยร้อนร้อนพี่น้อง ร้อนหลายร้อนหลาย เสียงฟ้าร้อง อันนี้ต้องใช้ผ้า เขียวผ้า เต็นท์มากางร่มพี่น้องป๊าดเสียงฝนพี่น้องเอ้ย เสียงฝนเสียงฟ้า คำราม ถ้าบ่เสร็จก็สิได้มาอีกมื้อหนึ่งพี่น้องก่อนสงกรานต์ เอามาเฮ็ดให้มันแล้วมันสิได้เงิน เปิดพัดลมใส่แดด จริงๆแล้วเพิ่นบ่ได้ ช่างเพิ่นบ่ได้เฮ็ดงานอันนี้ดอกจ้าเพิ่นเฮ็ดเครนพี่น้องแต่เพิ่นเชื่อมได้ เป็นงานเชื่อมเพิ่นก็รับเบิด นี่ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนจ้าพี่น้องเดี๋ยว เสร็จแล้วจะอัปเดตให้ดู ดู สวยๆประตูโคกหนองนา มหาสารคามพี่น้องบ้านหนองแวง ฝากกดเบิ่งให้เด้อจ้าพี่น้อง คลิปนี้ก็สวัสดีจ้า